สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green นะ เอาเราเริ่มงานแต่เช้าเลยครับวันนี้ เพราะเราติดภารกิจงานใหญ่ ๆ อยู่ประมาณอีกหนึ่งงานครับ ต้องทำตรงนี้ให้เสร็จ งานใหญ่มาก <laughs> เราก็เลยลุยแต่เช้าเลยครับ เอาให้เสร็จงานไกลๆก่อน เดี๋ยวให้แซมวิ่งเขาตักดินดานครับ ทำทางตรงนี้แค่จุดเดียว ไม่ต้องขุดออกมั้ง แซมไม่ต้องขุดลึก เออ แซมไม่ต้องขุดลึก ฮะ ดินตรงนี้มันแข็งแล้ว แซมวิ่งครับ ขับ วันนี้ โอ้ย ตรงนี้หน้าดินครับ ก็คือลูกค้าไม่ต้องการหน้าดินครับ เราก็เลยต้องเจาะฝั่งโน้นก่อน เดี๋ยวพามาดูครับตรงนี้ ทำไมเราไม่เจาะตรงนี้ออกนะ ลูกค้าไม่เอาครับหน้าดิน ก็แปลกเหมือนกัน บางคนก็ชอบหน้าดิน บางคนก็ชอบดินดานครับ ดินตับม้าอะไรประมาณนี้แหละ อันนี้ก็ฝนตก เขตที่ฝนตกนะ ตกเมื่อวานครับ น้ำเต็มเลย ไม่ใช่อุปสรรคครับตรงนี้ เดี๋ยวเปิดน้ำลงไปข้างล่าง เดี๋ยวทำทางขึ้นก่อนครับ ต้องลุยแต่เช้าหน่อย เพราะว่ามันเป็นหน้างานครับ ไป นั่นแหละ เจาะเอาดินดานครับ อาจจะงึกงึกงักงักหน่อยนะ นี่ก็ คนขับหกล้อครับ ช่วยดัน เราก็ช่วยถ่ายคลิปให้ครับ <laughs> เราจะอัปเดตทุกสถานการณ์ให้ FC ได้ดูกันครับ ว่าบ่อลูกนี้ จะเป็นยังไง อ้าว ถอยมา ทำทางก่อนบ่ ทำทางตรงนี้ก่อนบ่ โอ้ ไปล้างรถมาเว้ย เทตรงนี้วะ จะแตรเหย <laughs> แตรเหย <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละ จะแตรเหย แปลว่าเทตรงนี้แหละ มันจะเป็นภาษาค่อนข้างจะซับซ้อนหน่อยนะ บางคนก็ไม่เข้าใจครับ แต่เราก็แปลให้ จะแตรเหยก็เทตรงนี้แหละ ภาษาเขมรวันละคำครับ กញ្ច្រាញ់ครับ แปลว่าหยอง